สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชม วันนี้ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ศูนย์สามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหรือว่าตีสาม สี่สิบห้านาทีครับ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รายงานข่าวให้ทราบเงินเข้าแล้ว สองร้อย บาท โดยเงินเข้าตั้งแต่เวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกห้า ก็คือวันนี้แหละครับ ฉะนั้นผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถกดเงินสด สองร้อย บาทได้แล้ว โดยสามารถกดได้ตั้งแต่เวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกห้า เป็นต้นไปนะครับ ก็แจ้งข่าวให้ทราบโดยทั่วกันครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ